สำหรับทางภาคสถานที่ฝึกซ้อมนโยบายเราก็โชคดีครับที่ได้รับความสนับสนุนจากภาครัฐ ทั้งเรื่องสถานที่นะครับให้เราได้ดูแลได้ใช้นะครับตลอดจนกระทั่งการจัดงบประมาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเราเห็นมาก่อนนะครับ ว่าให้ความสนับสนุนในกีฬามวยค่อนข้างมาก ตลอดจนถึง 4 ปีข้างหน้าในโตเกียวนะครับเพราะนั้นก็แปลว่าวันนี้เรามีนโยบาย เรามีคนที่จะผลักดัน เรามีคนที่อยากจะทำงาน มีคนที่สนใจนะครับ ตลอดจนได้รับความสนับสนุนอย่างเยี่ยมนะครับจากภาครัฐบาล ผมก็คิดว่าทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราสามารถผลักดันนโยบายให้ประสบความสำเร็จครับ